สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีขาลประจำเดือนกันยายน 2567 นะครับ ผมทำนายดวงชะตาให้คุณล่วงหน้าเป็นเวลาประมาณ1เดือน เพื่อให้คนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเอาไปใช้เป็นไกด์ไลน์ในการดำรงชีวิตเอาไปวางแผนในการดำเนินชีวิตเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้นแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลยเรามาเริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนปีขาลในเดือนนี้อาจจะเหนื่อยมากยิ่งขึ้น เดือนนี้นะครับคนปีขาลคุณต้องวางแผนเกี่ยวกับการงานดีๆ ถ้าคุณวางแผนไม่ดีนะครับคุณอาจจะต้องเหนื่อย แล้วในขณะที่วางแผนแล้วคุณก็ต้องทยอยทำตามแผนที่วางไว้เพื่อให้ไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะครับ ถ้าคุณใจร้อนวู่วามระวังหน่อยนะครับจะมีปัญหาติดๆขัดๆเกี่ยวกับการงานคนที่ทำงานประจำและรับราชการอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย อย่าให้คนอื่นทำงานแทนอย่าไว้วางใจคนอื่นให้เขาคิดให้เขาทำแทนคุณนะครับเพราะอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ง่าย คนปีขาลผมย้ำนะครับว่า คนทำงานประจำและรับราชการ พยายามทำด้วยตัวเองเอาไว้แล้วมันจะดีกับคุณเองนะครับสร้างมิตรไมตรีจิตกับคนรอบข้างไว้นะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจในช่วงนี้นะครับอย่าเพิ่งไปลงทุนธุรกิจอะไรเพิ่มเติมนะครับนิ่งไว้ใจเย็นไว้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องไขว่คว้าหาโอกาสคิดครับ คิดวางแผนแล้วจะต้องพยายามหาความรู้ให้มากที่สุดนะครับพยายามอย่าเพิ่งลงทุน เตรียมการไว้เฉยๆครับรอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนแล้วจึงจะลงทุน ในเดือนนี้นะครับคนที่ทำธุรกิจนั้นจะต้องเข้าไปติดตามดูแลควบคุม เกี่ยวกับธุรกิจดีๆ ระวังบริวารทำงานผิดพลาดระวังหุ้นส่วนสร้างปัญหาได้นะครับถ้าหากแม้นว่าคุณปล่อยให้ธุรกิจมันเดินไปเองโดยที่คุณไม่สนใจเลยอันตรายนะครับ สำหรับธุรกิจที่ถือว่าดีอยู่นะครับ ก็ได้แก่ธุรกิจออนไลน์แต่ก็อย่าไว้วางใจคนอื่นย้ำอีกครั้งนะครับธุรกิจความงามธุรกิจเกี่ยวกับอาหารนะครับยังคงถือว่าดีอยู่ ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษาในเดือนนี้คุณ จำเป็นนะครับจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวให้มากขึ้นสร้างมิตรไมตรีจิตกับคนรอบข้างให้มากขึ้นนะครับพยายามดูแล take care กันเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ครับแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาคุณมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าเดือนนี้นั้นคุณจะต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับการเรียน บางคนนั้นอาจจะมีภาระงานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับใจเย็นไว้ครับค่อยๆทำอย่าโวยวายไม่อย่างนั้นแทนที่คุณจะประสบความสำเร็จถ้าคุณโวยวายนะมันจะติดลบนะครับต่อไปสำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการงานทำนะครับในเดือนนี้คนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวนั้นอย่าเพิ่งลงทุนผมย้ำแล้วนะครับคุณเตรียมการวางแผนหาความรู้เพิ่มเติมเอาไว้ก่อนเตรียมให้พร้อมครับในเดือนนี้ค่อยลงทุนค่อยว่ากัน ต่อไป สำหรับคนที่จะไปสมัครงานสามารถลุกขึ้นไปสมัครงานได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันอย่าสมัครที่เดียวอย่าเลือกงานมากครับคุณมีโอกาสได้งานทำอยู่นะครับแต่ถ้าคุณเลือกมากนะครับคุณอาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่หางานทำนั้นถ้าไม่เลือกงานมากเกินไปได้งานอะไรถึงแม้ไม่ตรงกับตำแหน่งหน้าที่ที่คุณต้องการ รับไปก่อนครับและมาพัฒนาตัวเองมาปรับตัวเองเข้าหางาน ถ้าคุณปรับตัวเองเข้าเรียนรู้และปรับตัวเองเข้าหางานคุณจะประสบความสำเร็จกับงานที่ได้มานะครับ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องการเงิน เรื่องการเงินของคนปีขาลนั้นในเดือนนี้ถ้าพูดถึงรายรับมีติดติดขัดขัดนะครับมาช้ามาไม่ตรงเป้าเพราะฉะนั้นคุณต้องบริหารจัดการต้องวางแผนต้องควบคุมรายจ่ายดีๆครับต้องรู้จักรัดเข็มขัดอย่าสุรุ่ยสุร่ายเป็นอันขาดนะครับเดี๋ยวการเงินติดขัดและจะมีปัญหาได้ สำหรับรายจ่ายนั้นยังคงเข้ามานะครับมากหน่อยรายจ่ายดูเหมือนถาโถมเข้ามาทีเดียวครับทั้งหนี้เก่าหนี้ใหม่แล้วมีรายจ่ายเนื่องจากบุตรบริวารเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นจะอย่างไรเสียนะครับเรียงลำดับความสำคัญการใช้จ่ายเงินก่อน จ่ายเฉพาะที่จำเป็นที่สำคัญก่อนเรื่องใดยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งจ่ายแล้วกันนะครับแล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้างคนโสดนะครับผมย้ำเลยมีโอกาสได้พบได้เจอคนที่ คุณค่อนข้างพึงพอใจทีเดียวมีคนแนะนำนะครับมีพ่อสื่อแม่สื่อชักนำมาให้ได้พบได้เจอกันแต่คุณก็อย่ารีบร้อนเกินไปนะครับเช็คสักหน่อยหนึ่งว่าเขามีคู่มีเจ้าของอยู่หรือไม่และที่สำคัญดูด้วยนะครับว่าเขาโสดอยู่หรือเปล่าอุปนิสัยใจคอไปกันได้หรือไม่นะครับ ถ้าอุปนิสัยใจคอไปกันได้แล้วเขาโสดอยู่ด้วยอันนั้นดีที่สุดนะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ในเดือนนี้คนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับ ในช่วงนี้คุณกับคนรักเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องหากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันให้มากยิ่งขึ้นชวนกันออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านบ้างนะครับ ชวนกันไปทำนู่นทำนี่แล้วอยู่ใกล้คนรักอย่าพูดเรื่องงาน เพราะว่าถ้าคุณคิดถึงเรื่องงานพูดเรื่องงานมากคุณเหนื่อยคุณล้าคุณเครียดอยู่นะครับเดี๋ยวจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ แต่ถ้าคุณใจเย็นแล้วคุยเรื่องส่วนตัวพูดเล่นนู่นนี่นั่น คิดก่อนพูดเสมอคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยครับคนรักก็จะดูแล take care คุณดีนะครับสำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีคู่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ ในเดือนนี้หลายคู่ทีเดียวครับที่จะมีข่าวดีเข้ามามีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวและทำให้คุณมีความสุขมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันอยู่ใกล้กันมากมีการกระทบกระทั่งกันบ้างให้มองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเหมือนลิ้นกับฟันที่กระทบกันเมื่ออยู่ใกล้กันนะครับแต่คุณก็ต้องใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันอะไรที่ยอมคนรักได้ก็ขอให้ยอม ยิ่งคุณยอมคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็ยิ่งยอมคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวยิ่งคุณให้เกียรติคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จะยิ่งให้เกียรติคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเช่นกัน ก็จะช่วยความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วในเดือนนี้นะครับถ้าคนรักใจร้อนวู่วามคุณต้องรู้จักสงบปากสงบคำนะครับอย่าไปบวกอย่าไปปะทะเป็นอันขาดแล้วจะดีกับคุณเอง สำหรับเรื่องสุขภาพนั้นคนปีขาลในเดือนนี้คุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับเนื่องจากคุณค่อนข้างเครียดมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นแพ้อาหารแพ้อากาศปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองด้วย สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผมผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณก็แอดไลน์และส่งข้อความว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณก็ส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาและบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วจะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ